สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 พร้อมวิเคราะห์เกม และทายผลแพ้ชนะมาฝากทุกท่านครับไปเริ่มกันเลย เริ่มกันที่ไทยลีก คู่เดียวเวลา1ทุ่มตรง การท่าเรือ FC พบกับลำพูนวอริเออร์ การท่าเรือ FC เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งน่าจะเก็บชัยได้ไม่ยาก ทายผลว่าการท่าเรือ FC จะเอาชนะลำพูนวอริเออร์ ต่อกันที่คาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก คู่เดียวเวลาตี 3ตรงท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับลิเวอร์พูล เกมใหญ่คู่นี้ลิเวอร์พูลดูมีความเหนือกว่าเล็กน้อย ทายผลว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ ชิงแชมป์สโมสรอาเซียนชอปปี้คัพรอบแบ่งกลุ่ม คู่ที่ 1 เวลา6โมงครึ่งฉานยูไนเต็ดพบกับตรังกานู FC ตรังกานู FC มีฟอร์มที่ดีกว่า และน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ ทายผลว่าตรังกานู FC จะเอาชนะฉานยูไนเต็ด คู่ที่ 2 เวลา1ทุ่มตรง BG ปทุมยูไนเต็ดพบกับทันหัว FC BG ปทุมยูไนเต็ดฟอร์มในบ้านยังคงแข็งแกร่งคาดว่าจะคว้าชัยได้ ทายผลว่า BG ปทุมยูไนเต็ดจะเอาชนะทันหัว FC คู่ที่ 3 เวลา1ทุ่มครึ่ง สวายเรียง FC พบกับมากัสซา เกมนี้มากัสซาดูเหนือกว่าชัดเจน ทายผลว่ามากัสซาจะเอาชนะสวายเรียง FC จบแล้วครับสำหรับโปรแกรมและการทายผลฟุตบอลที่น่าสนใจ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ